ความทรงจำเป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสาร แต่บางครั้งการลืมก็เป็นส่วนหนึ่งของอิสรภาพ ความทรงจำมันคือสิ่งที่ประกอบสร้างชีวิตเรา เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์และเรื่องราวที่เราผ่านมา ความทรงจำช่วยให้เราได้เรียนรู้จากอดีต สร้างความเชื่อมโยงกับผู้คนรอบตัว และส่งเสริมทำความเข้าใจระหว่างกัน การสื่อสารที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจากคำพูดในปัจจุบัน แต่ยังรวมถึงความทรงจำที่เราได้เก็บเกี่ยว และสะสมมาตลอดชีวิต คุณเคยรู้สึกบ้างไหมครับว่า บางครั้งความทรงจำที่ยึดติดในใจเราอาจกลายเป็นภาระ การที่เรายึดติดกับอดีต หรือความผิดพลาดผ่านมาในอดีต อาจทำให้เราไม่สามารถก้าวข้ามผ่านไปยังอนาคตที่สดใสได้ ในทางตรงกันข้าม ลุงตี่ว่าการลืมบางครั้งบางเรื่องราวเนี่ยที่เราต้องการลืม อาจเป็นกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยตัวเอง จากพัฒนาการทางจิตใจของเราเอง และเปิดโอกาสให้เรามีอิสรภาพที่จะเริ่มต้นใหม่ เราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาด แต่ไม่จำเป็นต้องแบกมันไว้ตลอดหรอกครับ การยอมรับว่าอดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ การสื่อสารที่แท้จริง ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การแลกเปลี่ยนข้อมูล แต่ยังเกี่ยวข้องกับความสามารถในการปล่อยวางบางเรื่อง เพื่อให้เราได้สามารถก้าวข้ามไปข้างหน้าได้ และนี่ก็คือบทสรุปที่ว่า